ครับกะลุงทองขอสวัสดี พี่น้อง เกษตรกรไร่มันทุกท่านนะครับผม มื้อนี้ลุงทองกะ ได้มาฉีดพ่นปุ๋ยให้ มัน พันธุ์อีเหลืองน้อยเนาะพี่น้องนี่ ที่ลุงทองปลูกไว้ ผ่านมาแล้ว อาทิตย์กว่าๆเนาะครับนี่เพิ่นกับบ่เกิด นะครับ จักสิได้ต้นมันวันไหนดอกพี่น้องมาสาม นะครับผมนี่ แล้วก็เกิดแน่บ่เกิดแน่เนาะครับผม <laughs> เนาะ ลุงทองก็ได้มาฉีดพ่น เพื่อ <coughs> ให้เพิ่นแตกราก พ่อสิได้เกิดขึ้นมาอีกเนาะมองเพิ่นเกิดดีก็ดีอยู่พี่น้อง ครับผม มองเพิ่นเกิด พอได้ก็มีอยู่เนาะครับเนาะ หญ้าก็เกิดคือกันพี่น้องพูนเขียวๆอยู่พูน ก็บ่มีปัญหาครับผมเรื่องหญ้า นะครับ มื้อนี้ลุงทองก็สิมาอัปเดตมันสำปะหลัง81ให้พี่น้องในเบิ่งอีกเนาะครับนี่ นะครับ81ฉีดด้วยน้ำหมักผลไม้รวมเนาะพี่น้อง ครับหลังจากลุงทองก็ว่าผิดว่าถือเนาะ หลังจากที่ฉีดพ่นพันธุ์ไอ้อีเหลืองน้อยไปแล้วลุงทองก็สิมา ถ่ายรีวิว การแดงนะครับเนาะ81ให้พี่น้องได้เบิ่งอีกครั้งหนึ่ง อดบ่ได้พี่น้องอดบ่ได้ นะครับ มาบ่ได้ก็ มีแห้งใจบัดนั้นเนาะพี่น้องเนาะเกษตรไร่มัน เห็นมันงามก็ดีใจเนาะพี่น้องแม่นบ่ คือว่าคือลุงทองว่าบ่เนาะ เห็นมันงามก็ดีใจเนาะครับผม นี่หญ้าปากควายเพิ่นว่าเนาะพี่น้องภาษาอีสานบ้านเฮาก็เอิ้นว่าหญ้าตีนกับแก่เนาะ นี่ก็ต้นมันครับผมนี่ ต้นมันเบิ่งยอดเพิ่นเนาะครับผมอวบดีพี่น้อง อวบดี อีกจัก อาทิตย์หนึ่งลุงทองก็สิได้มาฉีดอีกเนาะครับผม ลุงทองก็สิเอาอันนี้มาฉีดบาดนี้ เอา แคลเซียมโบรอนเนาะครับแคลเซียมโบรอนอย่างเดียว ฉีดสลับกันเนาะครับผมเพราะว่าแคลเซียมโบรอนนี่บ่สามารถสิผสมกับปุ๋ยอันนี้ได้เนาะครับผมปุ๋ยที่มีฮอร์โมนอย่าง ไอ้เหล่งหัวเหล่งหยังจังซี่ ผสมกันบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเพิ่นสิเป็นกรดเนาะครับผมเป็นกรด แล้วเพิ่นสิบ่ซึมเข้าปากใบ แคลเซียมโบรอนก็ฉีดต่างหากเนาะครับเนาะ ห้ามเอาไปฉีดกับปุ๋ยเกล็ดเด้อครับเด้อแคลเซียมโบรอน นะครับเพิ่นสิเป็นกรด บ่ละลายเนาะครับซึมเข้าปากใบบ่ได้เด้อพี่น้อง ครับ มันนี่ลุงทองก็ได้ มีอาจารย์ท่านหนึ่งได้แนะนำมาเนาะลุงทองก็ฮู้จักมาแต่โดน แล้วแต่ลุงทองก็บ่เคยได้เว้าเนาะครับผมมื้อนี้ลุงทองก็สิมาบอกพี่น้องไว้คร่าวๆหากท่านใดสิใส่แคลเซียมโบรอน บวกกับปุ๋ยเกล็ดก็จะใส่เด้อครับเด้อสีกันคนละเทือ นะครับเพิ่นสิได้รับสาร เต็มๆเลยเนาะครับเนาะ อีกจัก 4-5 มื้อลุงทองก็สิมาสีดแคลเซียมโบรอนเนาะครับผมนี่ เฉพาะแต่แคลเซียมโบรอนอย่างเดียวนะครับผม 30-50 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ ฉีดพ่นให้เพื่อนยืดต้นยืดใบ นะครับยืดต้นยืดใบกิ่งก้านขยายเนาะครับให้ใหญ่ขึ้นเนาะพี่น้อง ลุงทองก็ทายไปเรื่อยๆเนาะในป่ามันพื้นที่1 ไร่พี่น้องนี่ลุงทองปลูกไว้ไอ้การแดง81นี่เนาะครับผม ทั้งผุนประกระสูงนะครับตู้เก่าที่ลุงทองปลูกไว้พุ่นใต้ขึ้นเนาะครับผม <laughs> ฝนตกมาใส่กระโปรงไม้ลุงทองก็สีดใส่เขียวตื้อขึ้นอีกเนาะครับงามขึ้นอีกเทื่อนึงเนาะครับผม นี่นะครับ ลุงทองก็สิลกหญ้ามันนี่น้อยๆเนาะครับผมหญ้าก็งามๆพี่น้อง สีดปุ๋ยใส่ก็งามคือกันหญ้าเนาะครับผม นี่ บ่มีปุ๋ยทางดินใส่เด้อพี่น้องเด้อนี่มีตาขี้แกบมักที่ลุงทองเคยถ่ายลงเนาะครับผม อ่ะคลิปก็ยาวเติบแล้วนะครับผม ลุงทองก็สิขอตัวลงไว้ กับปลามัน การแดง81แต่เพียงสำนีก่อนเนาะครับผม พบพอกันคลิปหน้า นะครับลุงทองก็จะได้มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งแตะปลามันนี่ละเนาะ เฮาเห็ดมันก็มีแต่มันนี่ละให้พี่น้องได้เบิ่งกัน นะครับผม ครับสวัสดีครับ